ว่าเป็นแหล่แกะสี่กษัตริย์ให้โยมฟัง
เนาะ
นิมนต์
แก่ เป็น สี กษัตริย์ตาออกจากพารา เขาเดินนอง นัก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  นัก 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 พงเวสสันดรสุริยาวงศ์นาเท้าเรือหุ่มองค์นะพระชาลีชมนางมัตสีแก้วกันนะเรีย แก้วกันหา กุมารี
ตามเสด็จเอ่ยนะกึ่ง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 กึ่ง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 นะ พระสามี ในจองระเรง เข้าในไพร
ที่พางกอดดูอ่อนอับ มาเย็นเย็นเย็นตะละเย็นเย็นเย็นไหลยับลงไรไหล ชาตินี้น้อยน้อยนัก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  นักน้ำมันก็หอยกิ่งไม้ร้องลำที่ไหล อยู่บนยอดยาง
สิ่งในกษัตริย์นะสดับเสียงได้ยินนักสำเนียง
จึบ
ฉันนี้นางว่าหวนพระไทยนะว่าให้ ระคางคิดนะถึงนักสุรางที่คอยเรียงก่อน
เจ้าเจ้า ว่าแววเสียงกันนอสำเนียงเลฉันนี้วอนร้องเรียกพวงวับ นะว่าพวงโวย
ร้องเรียกผัววัง ว่าผัว โวย เสียงก็เหมือน ตัวยังเหมือนยิ่ง
ใหญ่ทำท่าทางเลยเนาะ
ถ้ายกมือขึ้นเนี่ยชะนี้ยังไงยังงั้นเลย
เอาฟังแต่เสียงก็เอาแต่เนาะ เอานิมนต์
นะร้องเรียกผัววัง ว่าพวงโวยทำไมนะถึงไม่หุยให้เมียชื่นใจ
นนเหล่าลิงคาโอ้โอ้บางลิงลมน้ำมันก็ละละลายกึ่งกลมตามลมนะ พราวพรายนะมาจากตางโกงเอก นักนักนักงง นักนันนันตั้งเกียรติตั้งกายเนเหลวหอ ละเอียดละ
มันเราทั้งสี่
เป็นไง
แม่เห็นกล้องไม่ได้เลยเนาะ
โอ้ยอายก็ยังว่า
แม่แล้วกล้องโยมพิลิตนี่ชัดเจ๋วเลยน้องนะ
แม่เขาจ้าเลยนะ
เห็นทั้งร่องฟันเลยแหละ
กูกลัวแล้วกูปาก เอากี่วน
เหมือนเราทั้งสี่ นะมันเดินไพรนะไม่เห็นนะจะมีใครนะจะมาติดตามต้อย เป็นเวรมาซ้ำนะเป็นกรรมมาปล่อยสัตว์นะให้เลื่อนลอย ออกจากพัง ลา เอิง
สาธุ
ครับ
จบลงไปอีกหนึ่งกัน